อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะโรเซ่สายเปย์ค่ะย่องไปหาฮเยรินะคะส่วน Wkorea ค่ะมีความเคลื่อนไหวนะคะพร้อมๆกันกับคุณปีเตอร์ค่ะคล้ายๆว่าจะมีพิรุธนะวันนี้ค่ะสาวโรเซ่ค่ะมีการส่งรถ food truck นะคะไปให้เพื่อนรักอย่างฮเยริถึงกลางกองถ่ายกันเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากเป็นวันเกิดของเธอนะคะเธอเกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะสาวโรเซ่ค่ะนอกจากจะส่งรถ food truck ไปให้แล้วนะคะเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ะเธอยังหอบดอกไม้ช่อโตนะคะไปหาถึงกลางกองถ่ายอีกด้วยค่ะว้าวว้าวเป็นเพื่อนรักกันจริงๆค่ะจนฮเยริเนี่ยแทบจะน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะคะเธอมีการโพสต์ภาพค่ะที่ถ่ายร่วมกันกับสาวโรเซ่ค่ะแล้วก็ขึ้นแคปชั่นนะคะว่าแชงเด็กน้อยนะคะรักไม่ไหวแล้วเนี่ยเพราะว่าโรเซ่นะคะมาหาถึงกลางกองถ่ายแล้วก็มีการร้องเพลง Happy Birthday นะคะพร้อมกับดอกไม้ช่อโตให้กับเธอด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะซึ่งโมเมนต์นี้ค่ะต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยเนาะแล้วก็เผยให้เห็นนะคะโรเซ่ค่ะลุคล่าสุดนะคะเธอมีการถักผมเปียนะคะแล้วก็สวมหมวกแก๊ปอย่างที่เห็นค่ะหลังจากที่เราก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเธอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะส่วนด้านสาวลิซ่าค่ะแม้ว่าเจ้าตัวเนาะจะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะมีพิรุธนะคะเพราะว่า Wkorea ค่ะมีการโพสต์ภาพของเธอนะคะถึง 5 รูปติดกันค่ะแบบรัวๆนะคะลงใน Official ด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะคุณพ่อปีเตอร์ค่ะก็นำรูปภาพเหล่านี้นะคะไปอัพลงใน IG Story ของเขาด้วยค่ะแน่นอนค่ะว่าวันก่อนเนี่ยลิซ่าเนาะมีการส่ง photobook นะคะไปให้กับคุณพ่อปีเตอร์นะคะแล้วก็ตรงลายเซ็นค่ะเธอเซ็นว่า see you soon นะคะนั่นแปลว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้พบกันอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแหมหลายคนก็ตีความไปเนาะว่าจะเกี่ยวกับงาน Andam Awards หรือเปล่านะคะเพราะว่ากำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็แอดรายงานไปตั้งแต่เช้าแล้วนะว่าฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยเขาเปิดพรมแดนแล้วนะคะไฟเขียวค่ะให้บางประเทศเนี่ยสามารถเดินทางเข้าออกประเทศเขาได้แล้วนะแม้ว่าจะไม่ฉีดวัคซีนนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะขอแค่ว่ามีผลตรวจนะคะ72 ชั่วโมงถ้าไม่ติดโควิดก็สามารถเข้าประเทศเขาได้เลยนะคะซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ในโซนไฟเขียวของเขานะสามารถเข้าออกได้เลยนะคะก็เลยทำให้หลายคนค่ะมีความหวังว่าลิซ่านั้นน่าจะได้ไปงาน Andam Award นะคะก็นะมาลุ้นอันนี้ต้องลุ้นกันไปค่ะ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันนะคะส่วนความเคลื่อนไหววันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะที่มีมาให้ชื่นใจเนาะก็ได้เห็นหน้าโรเซ่แบบชัดๆนะคะในวันนี้อีกด้วยค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า